คลิปวิดีโอนี้นะครับแจกรหัสไก่ตันมีผลโมจิตื่นตึงตึงถาวรฟรีๆนะครับตามนี้เลยนะครับใครอยากได้รหัสนี้นะครับผมพี่แจกฟรีนะครับพร้อมกับแจก Robux ฟรีๆกันด้วยนะครับใครอยากได้อย่าลืมดูกติกาในคลิปดูให้จบนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับไปเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคย brees channel เหมือนเดิมเช่นเคยก็ล่อกันเดิม วันนี้เรามาอยู่ในส่วนเกม Roblox นั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีมาฟังทางนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือวันนี้พี่จะมาแจกรหัสไก่ตันมีผลโมจิถาวรตึงๆฟังไม่ผิดครับ แจกฟรีนะครับแจกฟรีกติกาจะเป็นยังไงทำยังไงถึงจะได้นะครับผมอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยกติกาพี่จะบอกภายในคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่บอกเลยว่าตึงจริงสำหรับรหัสไก่ตันที่มีผลโมจินะครับโมจิตึงๆถาวรเนี่ยนะครับผมนะบอกเลยว่าได้จริงแน่นอน 100% ช่องพี่ ไม่มีมาโม้มามิกแน่นอนนะครับมาเรามาดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเหมือนเดิมก่อนเปิดคลิปนะครับเราต้องไปทำตามสูตรคนดูก่อนนะครับไหนๆวันนี้พี่มาแจก ผลโมจิถาวรเนาะนะครับ skill ตื่นทุก skill นะครับพี่ก็จะมาสุ่มหาผลโมจิเลยละกันนะครับสูตรจากคนดูในส่วนชุมชน YouTube นั่นเองนะครับก็คือพี่โพสต์บอกไว้ขอสูตรโมจิได้ 100% หน่อยครับจะทำคลิปครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคอมเมนต์เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนนะว่ามีอันไหนน่าสนใจนะครับที่จะจับมาแบบ มาทดลองมาลองกันนะครับประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเฮ้ยสูตรนี้น่าสนใจว่าสูตรของนายนานนะครับผมมีสูตรครับ1วิ่งรอบคาเฟ่นะครับโอ้โหตอนนี้พี่อยู่โลก3มาดิ <laughs> ขออนุญาตวิ่งรอบอันนี้ละกันอยู่โลก3ละกันเนาะนะครับ2ใช้ skill ผลอะไรก็ได้1 skill โอเค3สุ่มได้เลยได้ผลโมจิโอเคนะครับมาแต่ว่าพี่ขอใช้ในส่วนโลก3นะโอเคข้อ1นะข้อ1ก็บอกว่าวิ่งรอบเนาะพี่วิ่งรอบอันนี้แล้วกันนะครับไป1รอบนะ วิ่งรอบ1รอบแล้วก็ใช้ skill อะไรก็ได้เป็นใช้ skill ของผลนะโอเค นะครับใช้ skill ของผลใช่ปะ แต่พี่ใช้ตรงนี้เลยเป็นใช้ skill ของ โมจิตื่นแล้วกันฟึบนี่ skill 1แล้วกันโอ้โหแผ่นดินแทบแตก <laughs> โอเคจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยนะเขาบอกว่าได้ผลโมจินะครับมาเดี๋ยวพี่จะลองกันดูเลยครับผมมา ฟึบ สุ่มกันเลยว่าจะได้ผลอะไรนะครับผม3 2 1ไปครับผมฟึบ หุยได้ผลแม็กมา อุ้ยได้อยู่นะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอุ้ยตบมือตบมือโอ้ย มาว่าได้ผลแม็กมาอุ้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่ารหัสนี้มีหรือยังนะครับผมเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะโอ้มีแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่จะวางให้คนในเซิร์ฟเลยละกันนะครับโอ้ถือว่าไม่เกลือนะถือว่าไม่เกลือนะสูตรน้องคนเนี้ยถือว่าไม่เกลือแล้วใครมีสูตรอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับย้ำว่าใครมีสูตรอะไรนะครับผมนะเม้นไว้เม้นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่จะขอรีวิวในส่วนรหัสตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรในตัวบ้างนะครับมีผลโมจิตื่นจริงหรือเปล่าตื่นทุก skill จริงหรือเปล่า นะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอย่างแรกนะครับอย่างแรกอยู่ซ้ายมือนะครับเรามาดูที่ เงินเบลีหรือเงินเขียวเนี่ยมีอยู่3.8 ล้านนะครับแล้วก็เงินม่วงเงิน fragment เนี่ยนะครับมี 2,496 นั่นเองนะครับเลเวลตันนะครับเนี่ยตันจะเต็มประหลอดแล้วเนี่ย <laughs> ตันจะติดตันจะเต็มประหลอดแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็ ในส่วนพวก item เนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะก็จะมีพวกดาบนะครับไม่มีเคียวไม่มีอะไรนะถือว่าโอ้โหอันนี้คือไม่เน้นที่ item นะแต่ว่าเน้นที่เลเวลตันเน้นที่ผลตันไอ้ผลตื่นนะครับเน้นที่ผลตื่นนั่นเองนะครับก็จะมีทางด้านของดาบ ยามะก็มีนะครับมีดาบอะไรกับไซเบอร์ก็มีโอ้โห มีหนังสติ๊กนะครับมีผ้าคลุมโอ้โห ว้ายแล้วผลแล้วนี่มาดูผล ได้ผลมังกรตึงๆไปด้วยแล้วก็ผลพระโอ้โห ผลแบบน่าสนใจมาก นะครับแล้วก็จะมีกระจกด้วยนะครับเผื่อใครอยากไปทำเผ่า V4 นะครับก็เอาไปทำได้เลยสะดวกสบายแน่นอนโอ้โหตึงๆบอกเลยรหัสนี้ตึงๆนะครับผมประมาณนี้นะทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูผลโมจิตื่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับก็น่าจะตื่นทุก skill นั่นแหละนะครับผมเนาะนี่มาดูเป็นไง ตื่นทุก skill ครับนี่เป็นไง ตื่นทุก skill ตื่นทุก skill โยโยโยเดี๋ยวพี่จะกด skill ให้ดูนะออกไปกว้างก่อนนี่โมจิตื่นทุก skill ครับปึ๊บ ฟุบโอ้โหเท่นี่ไง มา skill แรก skill X skill C นะครับ skill V โอ้โหตึงจัดจัด skill F โอ้โหโอ้โหเวอร์โคตรเวอร์ดูดิมาว่าดู ใครอยากได้รหัสนี้นะครับมาฟังกติกาดีๆนะครับมาฟังกติกาดีๆก็คือนะครับถ้าคลิปนี้ครบ 2,000 ไลค์เมื่อไหร่นะครับย้ำว่า 2,000 ไลค์นะครับ 2,000 ไลค์เมื่อไหร่พี่จะปักหมุดรหัสให้เลยพร้อมกับรหัสผ่านเอาไปเปลี่ยนกันตัวเองใครไวใครได้นะครับกติกาเหมือนเดิมง่ายๆกดไลค์แล้วก็แถม แชร์ลงกลุ่ม Roblox คนละ50แชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์สิ่งที่อยากได้ชื่อ Facebook ด้วยนะครับคอมเมนต์สูตรด้วยนั่นเองนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยใครทำครบ แล้วก็รอไลค์ครบก็รอได้เลยนะครับได้ฟรีแน่นอนสำหรับคนที่ไวที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้หลายคนก็ถามว่าพี่ แล้วพี่เอารหัสมาจากไหนครับผมรหัสตึงๆแบบเนี้ยนะครับผมอยากได้บ้างอะครับนะครับเผื่อไม่ทันของฟรีอะไรอย่างเงี้ยผมอยากได้บ้างต้องทำยังไงครับพี่มาตามพี่มาดูเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูว่าพี่เอามาจากไหนนั่นเองนะครับพี่ก็เอามาจากนี่เลยนะครับเป็นเว็บ Bubble Shop นั่นเองนะครับเว็บที่สนับสนุนพี่นั่นเองนะครับแล้วก็เขาให้รหัสนี้มาแจกด้วยโคตรดีเลยแล้วพี่เนี่ย ต้องหาจากไหนนั่นเองนะครับใครอยากเข้าเว็บนี้เข้ามาหน้าแรกก็กดสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับจากนั้นอย่าลืมที่จะเติมเครดิตนะครับกดไปที่เมนูทั้งหมดแล้วก็เติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ซองอ่างเปาเราก็เติมเข้ามาเลยนะครับใส่โค้ดใส่อะไรเข้ามาแล้วก็กดตกลงเครดิตก็จะเข้านะครับแบบพี่เล่นไหมตอนนี้พี่มีอยู่560 บาทหรือ560 point นั่นเองนะครับทีนี้วิธีการซื้อยังไงนะครับให้เรากดที่ดูสินค้าและบริการนะครับนี่แล้วก็บริการจำหน่าย ID Roblox นะครับฟุบมันก็จะมีจำหน่าย ID ไก่ตันอยู่ตรงนี้ นี่ มันอยู่ตรงนี้ ไก่ตันโมจิตื่น ซื้อปุ๊บได้ทันทีสำหรับไก่ตันโมจิตื่นนะครับส่วนพวก ดาบคู่โอเด้งหรือว่าเคียวหรือว่ากีตาร์หรือว่าหมัดเนี่ยนะครับต้องสุ่มเอาในรหัสนะครับแต่ว่าพอเราซื้อเนี่ยได้โมจิตื่นแน่นอน 100% นะครับพี่บอกไว้ตรงนี้เลยได้แน่นอน 100% สำหรับเว็บนี้ไม่เชื่อเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูเลยว่าได้จริงๆนะครับกดซื้อที่รหัสนะครับผมแล้วก็กดตกลงง่ายๆเลยนะครับฟึบนะครับจากนั้นนี่เรียบร้อย เป็นไงได้เรียบร้อยเห็นไหมเขาก็ให้รหัสมาเลยนะครับนี่นะครับรหัสพร้อม password นะครับเข้าได้เลยรหัสนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับพี่ก็จะเอารหัสมาเดี๋ยวพี่ขอตอนตัดไปตอนเข้ารหัสเลยนะครับผมโอเคนะครับพี่ใส่รหัสแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับจากนั้นพี่ก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับมาเรามาดูกันนะครับผมว้ายเข้าได้เข้าได้เข้าได้มาเรามาดูรหัสกันดีกว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับไปเฮ้ยเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับดูโอ้โหโมจิตื่นทุก skill เลยโอ้ยโคตรเวอร์ดูดิ ว้ายของจริงดูนี่ นะครับรหัสที่พี่ซื้อเมื่อกี้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วน การสุ่ม item ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับโอ้โห มีเคียวโอ้โหดวงโคตรดีได้เคียวด้วยนะครับแล้วก็จะมีผลชาโดนะครับโอ้โหผลสายฟ้า ผลสั่นนะครับผมโอ้โหเฮ้ยโคตรคุ้ม เราไม่ต้องไปสุ่มให้แบบลุ้นนะครับว่าจะได้ไก่ตันไม่ได้ไก่ตันนะครับราคานี้คือได้ไก่ตัน 100% นะครับได้ไก่ตันโมจิตื่น 100% เลยนะครับแต่ว่าที่สุ่มเนี่ยก็คือ เขาจะสุ่ม item ภายในรหัสนะครับผมโอ้โหพี่ได้เคียวด้วยโอ้โหใครอยากสุ่มนะครับใครอยากซื้อนะครับเข้าไปซื้อในเว็บได้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งเว็บไปใต้ description นี้เลยนะครับเป็นรหัสนี้เลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โห โคตรตึงโคตร god นะครับดูโอ้โห เอาจัดเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาทีนี้เหลือกิจกรรมสุดท้ายสำหรับกิจกรรมแจก Robux ฟรีๆนะครับมาตามพี่มาดูเลยเดี๋ยวพี่จะแจก Robux กันนะครับแจกเป็นระบบ VP Server นั่นเองนะครับผมพิมพ์ชื่อนะครับพิมพ์ชื่อหลังแอดมาด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะเดี๋ยวพี่สุ่มเอา1คนนะครับต่อคลิปนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะเติมให้นะครับแต่ว่าเองต้องไปตั้ง อะไรอ่ะตั้งใน map นะครับตั้งใน map ให้เป็น อะไรอ่ะตั้งใน map ให้เป็น57 Robux นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับใครอยากได้ฟรีๆอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อไปด้วยนะครับหรือว่าถ้าพี่สุ่มได้ใครนะครับเดี๋ยวพี่จะทักเฟซไปแล้วก็เอาชื่อน้องมาแล้วก็เติมให้เลยนั่นเองนะครับ Robux จะเข้าภายในนะครับ5-7 วันนั่นเองนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอ 2,000 ไลค์นั่นเองนะครับถ้าครบปุ๊บพี่ก็แจกปั๊บในปักหมุดเลยนะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์50 แชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ